สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับทุเรียนหมอนทองนะครับ ที่เห็นตอนนี้ก็คือทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ ประวัติของทุเรียนหมอนทองเนี่ยครับ มันเป็นมาจากเมล็ดกำปั่นเหลืองนะครับ เกิดขึ้นในจังหวัดนนทบุรีนะครับ โดยนายเทียมเป็นผู้เผยแพร่พันธุ์หมอนทองนะครับ และคนที่เผยแพร่จริงๆ คือร้อยเอกนายแพทย์ทองคำระงับภัยนะครับ แล้วถ้าถามว่าทำไมทุเรียนหมอนทองเป็นที่นิยมปลูกแบบทั่วไปทั้งประเทศไทยก็คือ 1 เติบโตได้ดีขึ้นง่าย แข็งแรง ถ้าต้นที่สมบูรณ์นะครับ เราปลูกแล้วดูแลดีๆ เขาจะออกผลผลิตภายใน 4-5 ปีนะครับ ย้ำว่า 4-5 ปีนะครับ และ 2 เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ เมื่อเป็นลูกเวลาลูกสุกอะไรแล้วนะครับ สีภายในของเขาเนี่ยครับ ก็จะเหลืองสวยงามแล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ และในส่วนลักษณะใบของเขานะครับ ใบจะมีลักษณะเรียวแหลมนะครับ และเวลาออกดอกเนี่ย ดอกเขาจะดกมาก ส่วนเวลาเป็นลูกแล้วนะครับ ลูกจะใหญ่ บางลูกมีน้ำหนัก 6-7 กิโลกรัมเลยนะครับ ส่วนหนามนะครับ จะขึ้นเป็นแถวแล้วก็จะมีหนามเล็กๆแซมระหว่างร่องหนามใหญ่นะครับ ส่วนเนื้อทุเรียนเนี่ยจะมีรสชาติหวานมัน พูใหญ่เมล็ดลีบก็คือเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ พูใหญ่แล้วก็เนื้อหนาเมล็ดลีบ ส่วนมากที่เราเอามาปลูกนิยมมันมีต้นอยู่2แบบนะครับ ที่เรามาปลูกก็คือต้นที่เขาเสียบยอดก็คือจะมีกิ่งข้างกับกิ่งกระโดงนะครับ กิ่งกระโดงเนี่ยครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าแบบอยากจะทำให้ต้นมันโตไวก็ใช้กิ่งกระโดงนะครับ ถ้าแบบต้นพุ่มสวยดูแลง่ายอะไรแบบนี้ก็แนะนำเป็นกิ่งข้างนะครับ สำหรับทุเรียนที่เห็นทั้งหมดนี้คือหมอนทองนะครับกำลังจะตัดได้แล้วนะครับ บางลูกก็ใหญ่มาก 5-6 กิโลกรัมเลยนะครับ ส่วนพื้นที่เวลาปลูกเนี่ยครับ เขาจะไม่ชอบดินแฉะนะครับ เขาชอบแบบดินกรวดปนทรายหรือว่าดินร่วนอะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าทรายล้วนๆก็จะไม่ขึ้นเลยนะครับ รากเขาเวลาออกไปเวลาทรายมันร้อนๆรากของเขาก็จะดำนะครับ เป็นพืชที่เป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำนะครับ แต่ไม่ชอบน้ำแฉะนะครับ ทุเรียนพันธุ์หมอนทอง ถ้าน้ำแฉะเนี่ยจะพาโรคมาอีกมากมายเลยครับ เช่นโรครากเน่าโคนเน่าไฟทอปธอร่า และโรคอีกจิปาถะเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้ แล้วอยากทดลองไปปลูกทุเรียนหมอนทอง ปลูกไว้เล่นๆไว้กินเองสักต้น2ต้น ก็ลองไปปลูกกันได้นะครับ ไม่ยากนะครับ แค่เราดูแลเอาใจใส่ ให้ดีนะครับ แค่ 4-5 ปีเขาก็ออกผลแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนในคลิปนี้ ลูกใหญ่มาก อันนี้ทุเรียน 8-9 ปีแล้วนะครับ ลูกของเขาก็ดกมากนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากปลูกทุเรียนไว้กินเองก็ทดลองปลูกพื้นที่ไม่ต้องมากนะครับ หลังบ้านอะไรก็ได้นะครับ ลองปลูกไว้สัก2ต้นนะครับ แล้วก็มาติดตามดูกันต่อไปว่าคลิปต่อไปเราจะพาไปดูทุเรียนพันธุ์อะไรอีกนะครับ กดติดตามนะครับ ไว้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปครับ